สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พบกับช่องส่องพระในบ้านเองนะครับ คลิปนี้ก็ชมเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับ วัดบางพระ จังหวัดนครปฐมนะครับ ปีนี้เหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญปั๊มนะครับ ด้านหน้าก็รูปหลวงพ่อน่าจะขี่อยู่บนหมูนะครับ หมูเขี้ยว ตันเลยครับ จัดสร้างเมื่อปี 2534 นะครับ รุ่นนี้ ตอกโค้ดตรงสังคติชัดเจนนะครับ โค้ดมะ เป็นเหรียญที่ได้มาก็สภาพก็ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ หย่อนสวย มีคราบ สำหรับหลวงพ่อเปิ่นก็ มรณภาพไปเมื่อปี 2545 นะครับ ผ่านมาก็หลายปี สำหรับเหรียญรุ่นแรกก็ปี 2519 เพราะนั้นในความต่างก็ หลายปีนะครับ เหรียญวัตถุมงคลต่างๆที่สร้างออกมาก็ จะมีจำนวนไม่น้อยเหมือนกัน แต่เอกลักษณ์สำหรับหลวงพ่อเปิ่นเองก็ต้องขี่เสือนะครับ ด้านหน้าก็ หลวงพ่อเปิ่นนะครับ วัดบางพระ สังเกตหงห่วงนะครับ ก็ ต้อง สังเกตได้ เรียบๆนะครับ หลวงพ่อคมชัดครับ ตาแป๋วเลย สภาพก็ถือว่า ผ่าน มาพอสมควรครับ นี่ครับหมูเขียวตันเลย คราบเขียวๆนะครับ ก็เป็นเหรียญปั๊มครับ จะยังไงก็ยังต้องรักษาไว้ซึ่งความคมชัด นะครับลองเอียงดูนี่ตัวหนังสือเป็นแท่งๆแล้วครับ โค้ดตอกนะครับตรงสังคติครับ กดมา ขอบตัดปี 2534ก็จะมีรอยฉีกขาดนะครับ หลังหูเหรียญครับต้องเรียบนะครับ หลังหูเหรียญเหรียญปั๊มเนี่ยดูหลังหูนะครับ ต้องเรียบ ก็จะเป็นจุดสังเกตอีกหลายๆรุ่นนะครับ นอกจากขอบตัดพื้นผิวเหรียญ เนื้อปลิ้นอะไรต่างๆครับ ก็จะมี หลังหูเหรียญเนี่ยครับ เพราะว่าในกระบวนการทำ ก๊อปออกมาเนี่ย จะทิ้งร่องรอยครับ ด้านหลังก็จะไม่มีโค้ดอะไรนะครับ มีอักขระ บอกปีพ.ศ. 2534 คุณพ่อครบรอบอายุ 70 ปีนะครับ อย่างที่บอกครับหย่อนสวยไปเยอะ หลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระนะครับจังหวัดนครปฐม ฝากไว้นะครับ เหรียญสวยๆก็น่าเก็บสะสมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ